สวัสดีพี่น้องทุกท่านในเช้า วันนี้วันใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะในวันอังคารที่ แปด มีนาคม ปี สองพันยี่สิบสอง นะคะพบกับวันต่อวันด้วยพระคำของพระเจ้าอีกครั้งหนึ่ง ในวันนี้วันต่อวันก็มาถึงโรมบทที่ สิบสี่ นะคะ แต่จะนำ อ่านเฉพาะข้อที่ สิบสาม ถึง ยี่สิบสาม ให้พี่น้องทุกท่านได้ได้ฟังนะคะ โรมบทที่ สิบสี่ ข้อ สิบสาม ถึง ยี่สิบสาม ได้กล่าวไว้ว่า ในหัวข้ออย่าให้พี่น้องของตนสะดุด ดังนั้นเราอย่ากล่าวโทษกันและกันอีกเลย แต่จงตัดสินใจเสียดีกว่า ว่าจะไม่วางสิ่งซึ่งทำให้สะดุดหรือสิ่งกีดขวางทางของพี่น้อง ข้าพเจ้ารู้และปลงใจเชื่อเป็นแน่ในองค์พระเยซูเจ้าว่าไม่มีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่เป็นมลทินในตัวเองเลยแต่ถ้าผู้ใดถือว่าสิ่งใดเป็นมลทินสิ่งนั้นก็เป็นมลทินสำหรับคนนั้น ถ้าพี่น้องของท่านไม่สบายใจเพราะอาหารการกิน เอ่ออาหารที่ท่านกินท่านก็ไม่ได้ประพฤติตามทางแห่งความรักเสียแล้ว พระคริสต์ทรงสิ้นพระชนเพื่อผู้ใดก็อย่าให้ผู้นั้นพินาศเพราะอาหารที่ท่านกินเลยฉะนั้นอย่าให้สิ่งที่ดีสำหรับท่านเป็นข้อตำหนิติเตียนของผู้อื่นได้เลย เพราะว่าแผ่นดินของพระเจ้านั้นไม่ใช่การกินและการดื่มแต่เป็นความชอบธรรมและสันติสุขและความชื่นชมยินดีในพระวิญญาณบริสุทธิ์ ผู้ที่ปรนนิบัติพระคริสต์ในการเหล่านั้นก็เป็นที่พอพระทัยพระเจ้าและเป็นที่พอใจมนุษย์ด้วย เหตุฉะนั้นให้เรามุ่งประพฤติในสิ่งซึ่งทำให้เกิดความสงบสุขแก่กันและกันและทำให้เกิดความเจริญแก่กันและกัน อย่าทำลายงานของพระเจ้าเพราะเห็นแก่อาหารเลย <coughs> อาหารทุกอย่างปราศจากมลทินก็จริง แต่ผู้ใดที่กินอาหารซึ่งเป็นเหตุให้ผู้อื่น ทำผิดก็มีความผิดด้วย เป็นการดีที่จะไม่กินเนื้อสัตว์หรือเหล้าองุ่นหรือทำสิ่งใดๆที่จะเป็นเหตุให้พี่น้องสะดุด ความเชื่อที่ท่านมีต่อพระเจ้านั้นจงยึดไว้ให้มั่นผู้ใดไม่มีเหตุที่จะติเตียนตัวเองในสิ่งที่ตนเองเห็นชอบแล้วนั้นก็เป็นสุข แต่ผู้ที่มีความสงสัยอยู่นั้นถ้าเขากินก็มีความผิดเพราะเขาไม่ได้กินตามที่ตนเชื่อทั้งนี้เพราะการกระทำใดๆที่ไม่ได้เกิดจากความเชื่อมั่นก็เป็นบาปทั้งสิ้นนะ เอ่อพระเจ้าของพระเจ้าในตอนนี้หรือเอ่อ โรมบทที่สิบสี่ทั้งบทนะแล้วก็เชื่อมต่อด้วยโรมบทที่สิบห้าก็จะพูดถึง การที่จะไม่ทำให้ เพื่อนบ้านหรือ พี่น้องคริสเตียนที่อยู่ด้วยกันสะดุดนะในชีวิต ในการดำเนินชีวิตของเรานะ ในพระวจนะของพระเจ้า ในตั้งแต่แรกก็จะพูดถึงการกินนะการกินอาหาร อะไรต่างๆเนาะ ซึ่งเอ่อ การการกินเนี่ย การกินการดื่มอะไรก็มีปัญหาพอสมควรสำหรับคริสเตียนเรานะคริสเตียนเราซึ่งในพระคัมภีร์ถ้าเราอ่านให้ชัดเจนอ่านดีๆเราก็จะ รู้ว่าอะไร รับประทานได้อะไรรับประทานไม่ได้แล้วก็อะไรที่ควรทานและอะไรที่ไม่ควรทานนะแต่ก็มันก็จะมี สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าเหมือนกับตามพระคัมภีร์นี้เลยนะที่พูดถึงว่าคนที่ไม่กิน ก็ตำหนิคนที่กินนะก็ตำหนิคนที่กินอะไรต่างๆเนาะ ในพระคัมภีร์นี้อาจารย์เปาโลก็ เลยหนุนใจนะหนุนใจให้คริสเตียนหรือคริสตชนในขณะนั้นนะในการที่จะไม่ไม่ทำตามที่ตัวเองเห็นชอบนะไม่ทำตามตัวเองเห็นชอบแต่ให้คำนึงถึง <coughs> ความความเชื่อของคนที่อ่อนแอด้วยนะความเชื่อของคนที่อ่อนแออย่างเช่นในพระธรรมหนึ่งโครินธ์บทที่แปดข้อที่เก้าถึงสิบสามเนี่ยก็จะพูดถึง การกินของผู้ที่กินของไหว้รูปเคารพนะซึ่งว่าในพระธรรมหนึ่งโครินธ์บทที่แปดนี้ก็จะพูดถึงว่าคนที่เคยนับถือรูปเคารพหรืออะไรต่างๆมาก่อนนะแล้วก็มาเป็นคริสเตียนกลับใจเชื่อเนี่ยก็อาจจะ มีความเชื่ออีกแบบหนึ่งว่าการที่ไปรับประทานอาหารรูปเคารพก็จะ ก็จะมีส่วนในรูปเคารพอะไรต่างๆนะรูปเคารพอะไรต่างๆอาจารย์เปาโลก็บอกว่าอย่าใช้ สิทธิ ในในการในการกินการดื่มอะไรต่างๆเนี่ยตามอำเภอใจของเรานะเพราะว่าหรือบางคนอาจจะว่าเออรู้ในพระคัมภีร์กินเอ่อกินอะไรก็ได้นะกินอะไรก็ได้ กินเอ่อกินแล้วถวายเกียรติกับพระเจ้าก็ไม่เป็นไรอธิษฐานก็ไม่เป็นไรนะแต่บางครั้งอะบางอย่างในการกินนะอาจจะเป็นการที่ไปทำลายความเชื่อของผู้ที่เชื่อใหม่หรือผู้ที่ยังมีความเชื่อไม่เข้มแข็ง ก็อาจจะเป็นทำให้เขาสงสัยเกิดความสงสัยอะไรต่างๆพระคัมภีร์ก็บอกว่าถ้ากินแล้วเป็นเหตุให้คนอื่นสะดุดอันนั้นก็มีความผิดอันนั้นก็อันนั้นก็มีความบาปนะ ก็เน้นถึงอะไรคะนะก็ก็เน้นถึงว่า พระเจ้าเนี่ย ต้องปรารถนาที่จะให้ทุกคน มี ความเชื่อที่เติบโตขึ้นและมีความเข้มแข็งฝ่ายวิญญาณนะมีความเข้มแข็งฝ่ายวิญญาณฉะนั้นการที่จะทำอะไรต่างๆเนี่ยก็ต้องมีความระมัดระวัง ระมัดระวังว่า สิ่งที่เรากินเข้าไป คนคนที่อยู่รอบข้างสะดุดไหมนะสะดุดไหมหรือกินแล้วจิต จิตมโนธรรมของเรามันฟ้องไหมนะมันถ้ามันไปสะดุดความเชื่อของคนอื่นนะสะดุดความเชื่อของคนอื่นเราก็ ไม่กินดีกว่านะไม่กินดีกว่าเพื่อเห็นแก่ความเชื่อของผู้นั้นนะแล้วก็จริงๆแล้วการกินการดื่มอะไรเนี่ยก็เป็น ระหว่าง เป็นเรื่องความเชื่อระหว่างตัวผู้นั้นเองนะผู้นั้นกับพระเจ้าว่า เป็นอย่างไรนะเป็นอย่างไร <coughs> แต่ก็ เป็นเรื่องส่วนใหญ่แล้วคริสเตียนเราจะเถียงกันนะในเรื่องหยุมหยุมยิ้มยิ้มกินอันนี้ได้ไหมกินอันนี้ได้ไหมหรืออะไรต่างๆในข้อที่สิบสามนะในข้อที่สิบสามอาจารย์เปาโลก็เลยบอกว่าดังนั้นเราอย่ากล่าวโทษกันและกันอีกเลย แต่จงตัดสินใจเสียดีกว่าว่าจะไม่วางสิ่งซึ่งทำให้สะดุดหรือสิ่งกีดขวางทางพี่น้อง อันนี้นะเป็นสิ่งที่สำคัญนะ บางครั้งคริสเตียนเราก็ไปพูดถึงการกินว่าคนนู้นกินอันนี้คนนั้นกินอันนั้นนะ จริงๆแล้ว เอ่อถ้าเราอ่านพระคัมภีร์แล้วเราศึกษาพระคัมภีร์ดีๆเราก็จะรู้ว่าเอ่ออะไรควรกินหรือไม่ควรกินแล้วก็อะไรควรกระทำหรือไม่กระทำด้วยนะในพระคัมภีร์ ก็มี เอ่อเขียนไว้ว่า สิ่งที่เข้าปากไม่เป็นมลทินนะสิ่งที่ออกจากปากเป็นมลทินก็หมายถึงอะไรบางครั้ง ชีวิตของคนเรานะไม่ได้เป็นมลทินเพราะการกินอาหารเข้าไปนะแต่แน่นอนว่าในสมัยพันธสัญญาเดิมอะไรต่างๆการกินอะไรที่ว่ามีอะไรเป็นมลทินอะไรเป็นสะอาดสะอาดที่สามารถที่จะรับประทานหรือแตะต้องอะไรต่างๆได้ เนาะแต่ ถ้าเรา ถ้าเราใคร่ควรนะเราก็จะรู้ว่าอะไรทำได้อะไรไม่ทำได้ แต่ เราอย่าไปมุ่ง สำคัญเกี่ยวกับการกินอะไรต่างๆน้อยหลักอย่าให้เรามุ่งถึงการที่เราเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์เจ้าแล้วเนี่ยเรามีชีวิตที่เปลี่ยนแปลงอย่างไรนะเรามีชีวิตที่เปลี่ยนแปลงอย่างไรเราเป็นคริสเตียนแท้เป็นคริสเตียนทวนกระแสหรือไม่นะหรือเป็นคริสเตียนตามกระแส เข้าเมืองตาหลิวหลิวตาตามหลิวไปทุกอย่างเลยนะอันนี้ก็ไม่ได้นะอันนี้ก็ไม่ได้เพราะเราเป็นคริสเตียน ดังนั้น สิ่งที่สำคัญนะคะคริสเตียนเราต้องตระหนัก ตระหนักว่าเราเป็นผู้ที่ได้รับพระคุณความรอด จากองค์พระเยซูคริสต์เจ้าเราถูกเรียก ถูกเลือกออกมาจากความมืดมาสู่ความสว่างอันมหัศจรรย์ที่พระเจ้าทรงช่วยเหลือเรา ดังนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะสำคัญที่สุดไม่ใช่การกินนะเพราะว่าถ้าเราไปเน้นการกินเราก็จะตำหนินะคนนู้นกินนี้คนนี้กินอันนั้นนะแต่อยากจะให้เน้นการที่บอกว่าเราจะไม่วางสิ่งที่ทำให้พี่น้องของเราสะดุด นะ หรือเป็นสิ่งที่จะทำลายความเชื่อของเขานะ ไม่ว่าจะเป็นการกินนะไม่ว่าจะเป็นคำพูดนะคำพูดที่พูดออกมาอันนี้คำพูดนี่สำคัญนะเพราะว่าลิ้นไม่มีกระดูกนะลิ้นไม่มีกระดูก ก็อาจจะคำพูดอะไรต่างๆถ้าเราไม่คิดดีๆนะไม่ไม่รู้ไม่คิดว่าคำพูดนั้นพอเหมาะอย่างไรกับ สิ่งที่พี่น้องทุกท่านพี่น้องคริสเตียนของเราอยากจะฟัง เราก็ต้องระวังแล้วก็การกระทำนะ การกระทำ หรือในพระคัมภีร์ก็บอกอย่าเอาอย่าเอาเสรีภาพอย่าอ้างเสรีภาพของเราที่จะทำว่าเราทำอะไรก็ได้ไม่เป็นไร แต่ต้องต้องดูและใคร่ครวญว่าสิ่งเหล่านั้น ทำลายความเชื่อพี่น้องของเราไหมหรือ ไม่ได้ถวายเกียรติให้กับพระเจ้าหรือไม่สำคัญนะคะ เอ่อเรื่องหยุมๆเล็กๆน้อยๆอย่าไปใส่ใจแต่เราต้องใส่ใจในการดำเนินชีวิตของเราว่าเป็นแบบอย่าง ให้กับคนทั่วไปคนทั่วไปรู้ว่าเราเป็นคริสเตียนไหมนะเป็นคริสเตียนแล้วเราควรปฏิบัติตัวอย่างไรนะอันนี้สำคัญเรามีความเชื่อในองค์พระผู้เป็นเจ้าเพียงพอหรือไม่เราได้กระทำตามพระมหาบัญชาขององค์พระเยซูคริสต์อย่างครบถ้วนแล้วหรือไม่หรือประพฤติปฏิบัติตามพระวจนะของพระเจ้าตามน้ำพระทัยของพระเจ้าแล้วหรือไม่อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญนะอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญเชื่อว่าพี่น้องทุกท่าน ได้เรียนรู้พระวจนะของพระเจ้าในตอนนี้ที่ จะไม่ทำอะไรให้เป็น ที่สะดุดของพี่น้องของเรา แล้วก็ทำลายความเชื่อของพี่น้องของเรานะแต่จะ ระมัดระวังในการดำเนินชีวิตในการทำทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่ว่าจะทำอะไรก็ให้เป็นที่ถวายเกียรติให้กับพระเจ้าของเรานะขอพระเจ้าที่จะอวยพรพี่น้องทุกท่าน ในการดำเนินชีวิตคริสเตียนทุกๆวันจะเป็นที่ถวายเกียรติให้กับพระเจ้าแล้วก็ ยกย่องพระนามของพระเจ้าด้วยการดำเนินชีวิตประจำวันของเราจริงๆขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพระพรพี่น้องทุกท่านในเช้าวันนี้ที่จะได้ใคร่ครวญถึงพระวจนะของพระเจ้าและนำพระวจนะของพระเจ้าไปใช้ในชีวิตของเราเพื่อเราจะเป็นลูกที่ดีขององค์พระผู้เป็นเจ้าเสมอไปเราอธิษฐานด้วยกันค่ะ สาธุการข้าแต่พระบิดาเจ้าขอบพระคุณพระองค์สำหรับในเช้าวันใหม่วันนี้ที่ข้าพงษ์ทั้งหลายได้ใคร่ครวญถึงพระวจนะของพระองค์ว่าจะไม่ดำเนินชีวิตหรือจะไม่ทำอะไรให้พี่น้องของ ข้าพงษ์ทั้งหลายที่อยู่รอบข้างนั้นสะดุดแล้วก็ทำให้ความเชื่อเสียไปพระบิดาเจ้าขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาประทานสติปัญญาแก่ข้าพงษ์ทั้งหลายในการดำเนินชีวิตทุกๆวันที่จะดำเนินชีวิตอย่างระมัดระวังและทำตามพระวจนะของพระองค์เพื่อจะเป็นที่ถวายเกียรติแด่พระองค์และเพื่อจะดำเนินชีวิตในการที่จะเสริมสร้างซึ่งกันและกันให้เติบโตขึ้นในองค์พระผู้เป็นเจ้าต่อไปในเช้านี้ขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพระพรพี่น้องของข้าพระองค์ที่ได้ใคร่ครวญที่ได้เข้าเฝ้าพระองค์ในวันนี้จะมีสันติสุขที่มาจากพระองค์ขอพระเจ้าทรงโปรดที่จะอวยพรในการดำเนินชีวิต ให้มีสันติสุข ที่มาจากพระองค์ขอพระเจ้าทรงโปรดคุ้มครองดูแลอารักขาทุกท่านให้ปลอดภัยและอวยพรใน สิ่งที่แต่ละท่านได้กระทำไม่ว่าจะเป็นกิจการหรือว่าจะการ ทำงานอะไรต่างๆก็ตามขอพระเจ้าอวยพรให้จำเริญขึ้นขอบพระคุณพระองค์อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน พระเจ้าอวยพระพรทุกท่านค่ะ